<laughs> ผมดึงค่อยๆขาดแล้วพี่น้องครับ มันแล้วครับ มันแล้ว นะครับ อันนี้เป็นสายน้ำมันเบนซินของนิเวส488พัดตัวนี้ครับ ดึงมากขาดปอดเลยนะครับ ผม มาที่นี่ ไปอะไรผมตัวนี้บ่มีครับ อะไรผมจะมาเปลี่ยนให้ลูกค้าสายน้ำมันมันบ่มีครับ กาบ่จำเป็นนะครับบ่ต้องไปสรรหามันนะครับ ให้เฮาเอาที่เราหาได้ส่วนมากตัวนี้ที่หาง่ายครับนะถ้าเป็นแถวบ้านนอกนี่ สายน้ำมันเบนซินของโครงสร้าง520 580จะมีเยอะที่สุดก็คือแบบนี้ครับครับผมนะ เป็นสายน้ำมันของโครงสร้าง5200 5800จะหาง่ายกว่า เจ้าจะไปหาสายน้ำมันของไอ้โครงสร้าง3800เนี่ย สิหายากนะครับแถวบ้านนอกก็เอาตัวนี้มาใส่แล้วตัวนี้นี่ผมสิบอกฟังว่าผมเปลี่ยนให้ลูกค้าประจำเลยครับส่วนมากผมจะเอาตัวนี้ใส่ให้ลูกค้าครับข้อดีของไอ้สายน้ำมันตัวนี้นี่มันดีกว่าแบบนี้จังไหนเดี๋ยวผมจะบอกฟังครับนะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ สิได้กว้างๆสิว่าฟังครับสิว่าข้อดีตัวนี้ฟัง ดีกว่าเอาเส้นใหม่ดีกว่าเนาะตัวนี้มันใส่อันนี้แล้วเอาเส้นนี้นะครับตัวเดียวกันครับพี่น้อง เอาตัวนี้อธิบายนะครับข้อดีของสายน้ำมัน โครงสร้าง52 5800ก็คือหนึ่งที่ว่ารวบรัดให้เร็วๆเลยครับ ปลายสายนี่ปลายสายเขาจะทำหัวใหญ่ๆแบบนี้มาครับเดี๋ยวก่อนชัดบ่ นะครับเบิ่งใกล้ๆนี่ครับ จะซ่อมมือเล็บมือผมเลยเล็บมือผมมันดำครับ <laughs> นี่ครับเห็นบ่ ปลายสายครับเขาจะทำมาส่วนนี้จะใหญ่นะครับใหญ่และหนานะครับซึ่งสองฝั่งเลย ซึ่งส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้ครับเนาะ ที่ใหญ่ครับเห็นบ่ นี่ครับที่หนาครับ ที่หนาที่แข็งแรงครับผมนี่คือข้อดีของมันอย่างที่หนึ่งครับเห็นบ่มันจะหนา แข็งแรงมันจะบ่ขาดง่ายๆครับข้อดีอันที่สองนะครับก็คือ ไอ้ส่วนนี้นี่ครับเขาที่เป็นเกลียวมาครับเป็นเกลียวนี่ครับนี่เกลียวมา ไอ้ตัวเกลียวนี่มันที่ซอยหลายเติบ ไอ้ฝั่งเกลียวนะครับฝั่งเกลียวตรงนี้นะครับเอาไทยหน่อยฝั่งเกลียวตรงนี้มันจะลงด้านล่างมันจะลงในถังครับ มันจะเชื่อมต่อกับตัวนี้จะเชื่อมต่อกับหัวกะโหลกตัวนี้แล้วใส่ก่อน จะได้เห็นภาพนำเนาะครับเนาะ ใส่กันไปเลย ใส่สูตรเลยได้ครับ นี่กดให้สุดเลย ถ้ามีเก็บล็อกก็ใส่เก็บล็อกน้ำก็ได้ครับผมครับเป็นแบบนี้นี่เห็นว่าครับมันหนามันใส่แล้วมันสีกระชับแบบนี้ครับคือข้อดี เดี๋ยวบอกต่อจากตัวนี้ก่อนเมื่อกี้ยังบ่จบครับ ข้อดีของตัวที่ว่ามันเกี่ยวนี่มันแข็งครับมันแข็งเจ้าสังเกตว่าเอามือมาบีบนี่มันจะแข็งครับเห็นบ่แข็ง ส่วนนี้บ่มีเกี่ยวมันจะนิ่มครับมันแข็ง ไอ้ส่วนนี้มันที่แซ่มันอยู่ในถังไอ้เป็นระยะเวลาโดนนะครับนะตัดไม้ถ้าไปตัดไม้มันก็แซ่อยู่เบิดมือเด้ครับนี่ ไอ้น้ำมันเบนซินนี่นะมันที่เฮ็ดให้สายน้ำมันนี่สึกหรอได้เร็วนะครับถ้า มันมีเกลียวจังซี่นี่มันจะช่วยลดการสึกหรอได้ดีพอสมควรครับนี่คือข้อดีอันตัวนี้เนาะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตรงกลางตรงนี้มันจะทำเป็นใหญ่ๆแบบนี้มาครับนี่ครับตัวนี้นะมันสิลงล็อกได้ดีเลยนะครับลงล็อกตัวไหนดีเดี๋ยวเอาให้เบิ่ง นี่ครับ นี่ตัวนี้ครับตัวที่ผมใส่ไปครับ เดี๋ยว มันสิลงล็อกตัวนี้นะครับเดี๋ยวสิดึงตัวนี้เบิ่งต่อดีกว่า นี่ครับดึงขึ้นมา จืดเห็นบ่ครับพี่น้องครับ นี่มันนี่เข้าล็อกนี่มันสิล็อกอย่างแน่นเลยแล้วก็เสียให้ น้ำมันเบนซินบ่ซึมบ่รั่วได้ครับครับ นี่ครับเฮาแปลงเอาสายน้ำมันไอ้52 58มาใส่38มันสิดีกับหมู่นี้แหละครับก็ดึงให้บาร์ตัวนี้ครับ ให้ล็อกตรงนี้มันลงไปอยู่ด้านในเลยเอาได้ผสมน้ำครับดึงเข้าไปเลยครับ ให้มันติดบากเลย ตืดดึงมาด้านนี้ครับ สังเกตเด้อ ดึงให้มันเข้าไปเลยครับ นี่เห็นป่ะ นั่นครับเข้าไปแล้วเห็นป่ะ ครับ เอาไปสูเลยครับเอาสูเลยนี่ครับครับเอาสูเลย <laughs> อันนี้คือการแปลงครับคือการดัดแปลงพี่น้องนะ การดัดแปลง ดึงเลย บ่ต้องยามันขาดครับของใหม่เขาเห็นมาเหนียวนะครับดึงบ่แห้งๆกับบ่ขาดพี่น้องดึงเข้าไป ตึงเต็มทีเลยนี่ครับสังเกตว่าด้านล่างมันสิลงจำแล้วบ่ครับเห็นบ่นี่ครับ นี่ครับผมเห็นบ่ นี่ครับ ลงสุดแล้วนี่ นี่เห็นบ่ แน่นตึ๊บครับบัดทีนี้บ่ต้องย่านว่าน้ำมันเบนซินในถังนี้มันสิไหลขึ้นมาเฮ็ดให้ด้านบนรั่วบ่มีทางนี่คือข้อดีนะครับของการเอาไอ้สายน้ำมัน52 58มาแปลงใส่ โครงสร้าง38นะครับนี่ก็ มาที่นี่มาเบิ่ง ข้อเสียของสายน้ำมัน38นะครับ บ่แม่นเส้นนี้อันนี้มันเส้นที่มันขาดเนาะครับเนาะที่ว่ามันขาดนะครับ มันขาดมันเปื่อยครับผมเมื่อดึงให้ค่อยก็ขาดแล้วนี่ครับมันเปื่อย ก็คือว่า สายน้ำมันพวกนี้นี่ปลายสายเขาจะไม่ทำใหญ่เขาจะทำเสมอแบบนี้เลยนี่ครับปลายสายเขาเห็นบ่ เขาจะเป็นหัวใหญ่ครับ ไอ้นี่ครับเห็นบ่ ที่เป็นเสมอสีเลย มานี่เวลาเขาไปสวมที่คาบูนะพี่น้องครับ สวมที่คาบูแม่นบ่ นี่ครับสวมในด้านนี้เนาะ สวมเข้าไปนี่ ตัวนี้มันน้อยน้อยแล้ววันนี้มันเข้าไปมันเฮ็ดให้สายมันขยายตัวนี้มันจะสึกหรอได้ง่ายครับเนาะแล้วก็ส่วนที่ว่าลงมาในถังคือกันครับ ลงมาในถังมันบ่มีเกี่ยวบ่คือตัวนี้มีเกี่ยวมันสิแข็งแรงครับมันสิทนไอ้การสึกหรอได้ดี มันก็ลงไปแบบเป็นจังซี่เลยครับนะมันก็แซม มันก็ทำให้ไอ้สึกหรอได้ไวนะครับคือจังตัวนี้ที่ผมดึงบอดครับนิ่มๆเลยครับนี่นะ แต่ก็ไปสายฝั่งนี้ที่สวมใส่หัวกะโหลก กะบ่ใหญ่คือตัวนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นี่ผมบอกเกี่ยวกับเรื่องอย่าง ผู้ลางคนฟังมาฮอดนี่มาท่านเข้าใจด้วยนี่ ผมบอกเกี่ยวกับว่า ถ้าสายน้ำมันไอ้โครงสร้าง38เนี่ยมันหาบ่ได้บ่ต้องไปหานะเข้าใจบ่ความหมายผมน่ะให้เอาสายตัวนี้มาใส่แทน ซึ่งข้อดีมันนี่ที่ว่าฟังเมื่อกี้แหละมันสิดีกว่านะครับดีกว่าอย่างหลายอย่างเลยครับเนาะ ครับดีกว่า เดี๋ยวมาที่นี่ผมจะประกอบครับทีนี้เนาะเดี๋ยวถอดเอาตัวนี้ไปใส่ตัวนี้ก่อน ถอดออกมาครับ ถอดออกมา นี่ดึงมาครับ ตัวนี้เก็บไว้ มาใส่ตัวนี้ครับ นี่ครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็โอเคบัดที่นี้ผมสิใส่เบิ่งครับ ใส่ในเครื่องเบิ่งเด้อ ครับผมเอาสูตรเลยนี่ครับผมแบบนี้เลย ครับเดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งครับขยับก่อน หันมาแฟบนี่ครับหันมาทางนี้ครับ วิธีใส่ ครับ โอ้เดี๋ยวผมสิเอานี่ฟังกันหน่อยก่อน ไอ้โครงสร้าง3860บางยี่ห้อนะครับไอ้ยี่ห้อแรกแล้วแต่ที่ว่ามันมีระบบแยกน้ำมันด้านข้างนะครับมีแยกน้ำมันลูกยางแยกตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวที่2รูครับนี่ตัวอย่างเนี่ยเบิ่ง นี่ครับ นี่ครับมันจะมี2รูแบบนี้นะครับเนาะ ก็บ่ใช่ปัญหาครับก็เฮ็ดแบบนี้ได้นะครับก็เอาขึ้นแบบนี้เลยนะครับส่วนหูหนึ่งมัน ก็ใส่เป็นสายอีกเส้นหนึ่งก็ใส่ได้นะครับผมแล้วก็ไอ้เครื่องนี่ไว้488พาด้วยกันเด้อครับสมมุติว่าลูกยางตัวนี้เจ้ามันขาดนะครับ เจ้าหาซื้อหูเดียวบ่ได้เจ้าก็อย่าไปหาซื้อ เจ้าก็ซื้อสองหูจังซี่มานี่ครับนะเจ้าก็ปิดหูหนึ่งไว้ก็ใส่หูเดียว ปิด วิธีปิดที่จะได้ล่ะ ก็เอาสายน้ำมันมาสูบใส่กับเอาไฟร่นปลายสายไฟนึงก็บีบไว้นะครับก็อุดไว้แค่นั้นเองแล้วก็ใส่แค่หูเดียวก็ลงไปได้คือกันนะครับ ครับ คือว่าทุกอย่างสามารถดัดแปลงแก้ไขได้หมดนะครับถ้าเฮาเข้าใจเหตุโอเค มาเดี๋ยวโดนอะไรมันสิย้ายห่างไปสักที <laughs> วันที่นี้วิธีใส่ก็สวมลงไปเลยครับนี่สวมลงไปสี่เลยนี่ตรงๆสิเลยนะครับเห็นหูบ่ ใส่ไปเลย ยัดลงไปเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บขยับไปบึ๊บนั่นครับ ก็ใส่ลงไปมันจะมีบักมันอยู่นี่ครับนี่นะ ลงบักตัวนี้ ครับ ใส่ไปเลย วางลงไปตรงๆสิ ครับ <laughs> ก็บ่ยากพี่น้องทุกอย่างดัดแปลงแก้ไขได้ครับ อย่าไปกลุ่มอกกลุ่มใจโอ้ยหาอะไรบ่ได้หาสายน้ำมัน 3800ก็บ่ได้3ล้านใดก็บ่มีขายโอ้เจ้าสิไปหาหยังเฮ็ดแบบผมนี่ครับ ดีซ้ำนะดีกว่าของมันอีกต่างหาก นะครับคือจังอธิบายฟังข้างต้น ยัดลงไปเลยครับ นี่ยัดลงไปสิครับ เห็นบ่แน่นตืบบ่พี่น้องเอ้ยลองเสลียวอีพอพุ่น <laughs> แน่นตืบเลย สายตัวนี้ก็แน่นนี่ครับนี่เห็นบ่นี่ครับเนี่ย เจ้าเบิดซิดถึงห้องทั้งไห้นะมันเป็นสิ้นก็ขึ้นมาหนีบ่ได้นะครับนะเพราะว่ามันติดบักแล้วครับติดบักก็ยังแน่นเลยครับนะ สุดยอดเลย เอ้าโอเคคลิปวิดีโอนี้โอ้เดี๋ยวยังล่ะเอาสำนีเนาะครับผมการที่อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังเรื่องเดียวนะคลิปนะครับ ส่วนอาการสอบยังก็ บ่ต้องเว้าถึงมันโอเคจบไปแค่นี้แหละเนาะ